อ่าชาสวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวในช่วงสงกรานต์เนาะ เป็นทริปมาน่านมาน่าน เมื่อวานเดินทางมาก็มาเจอฝนช่วงกลางทางก่อนถึงน่านประมาณสัก
แต่มา
สามสิบ สามสิบกิโลนะฮะ เจอฝน แต่ก็ฝนตกไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็ทำให้ถนนลื่นพอสมควร ก็มาถึงในตัวน่านก็ประมาณห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดสามศูนย์โดยประมาณ แล้วก็ไปทานข้าวเช้ากันที่เฮือนฮอม
เมื่อวัน วันสงกรานต์พอดี
วันสงกรานต์พอดีก็ในเมืองก็มีการเล่นน้ำเล็กน้อย
ระหว่างทางไปก็
เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนมันตก คนที่ออกมาเล่นน้ำก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปพักที่โรงแรมพรบุรีนะครับ โรงแรมพรบุรี แล้วก็มาวันนี้นะครับ เช้านี้มาก็เรามีโปรแกรมกันว่าจะไปที่
แวะ กินข้าวเช้าที่
เรามีโปรแกรมกันที่ เอ่อ เอ่อ บ่อเกลือ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ ที่อะไรนะ เอ่อ
สปัน
สปัน อ่า เราจะต่อไปที่สปัน แต่เช้ามาเนี่ยก่อนที่เราจะมาบ่อเกลือเนี่ย เราก็แวะทานอาหารในเมืองก่อนนะครับ ที่ร้าน ร้านอะไรดา
วันดา
วันดา นะฮะ วันดาข้าวแกงนะครับ อาหารก็ ว้า สุดยอดนะครับ
ชอบอะไรที่สุด
โอ้ ชอบหลายอย่างเลย ต้มเลือด ขนาดว่าคำว่าต้มเลือด ก็ยังมีน้ำจิ้มที่อร่อยนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวพิเศษที่ลูกๆชอบทานกัน เขาเรียกอะไรนะ
ที่คลุกกับเลือด
อ่า
เลือดหมูหรือสักอย่าง
อ่า เอ่อ ลูก ข้าวที่คลุกเลือดเขาเรียกอะไรนะ ข้าวกั้นจิ้น อ่า ข้าวกั้นจิ้นนะครับ แล้วก็มีลาบ แล้วก็มีตำขนุนนะครับ ก็อร่อยนะครับ หมูสะเต๊ะก็อร่อยครับ หมูสะเต๊ะก็อร่อย แล้วก็ได้ทานน้ำมะไฟจีน อ๋อ รสชาติเยี่ยมเลย สุดยอดเลยนะครับ
เป็นของขึ้นชื่อเมืองน่าน
อ่าเป็นของขึ้นชื่อของเมืองน่านเลยนะครับ เป็น signature ของร้านนี้นะครับ แล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยขณะที่เรายืนคุยกันอยู่เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ก่อนถึงบ่อเกลือ เราเรียกถนนหมายเลขสามนะครับ ถนนหมายเลขสาม แต่ตอนนี้เลขสามเรามองไม่เห็นนะครับ เนื่องจาก
เรามา สิบสี่ เมษายนกะว่าจะเจอเลขสาม
อ่า เรากะว่ามาหน้าร้อน กะว่าท้องฟ้าแจ่มแจ้ง แต่ปรากฏว่าฝนตกทำให้เกิดไอน้ำแล้วก็เมฆค่อนข้างเยอะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเหมือนฤดูหนาวเลย เหมือนช่วงในเดือนพฤศจิกาธันวา เนาะ เหมือนเลย
แต่ก็ได้บรรยากาศอีกฟีลหนึ่ง
แต่ก็ได้บรรยากาศ หน้าหนาว แต่มาหน้าร้อนนะครับ
แต่ก็ต้องขับระมัดระวังนิดนึงถนนจะลื่น
เออ ถนนก็ค่อนข้างลื่นนะครับ ถนนค่อนข้างลื่น ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ
แล้วเดี๋ยวไปจุด checkpoint ต่อไป
สำหรับวันนี้ก็ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจุด checkpoint ต่อไปจะเป็นที่บ่อเกลือ
เดี๋ยวอัปเดต ให้รู้อ่า
อ่าจะเป็นบ่อเกลือ แล้วก็เราจะต่อไปที่
ไปนอนที่สปันค่ะคืนนี้
อ่าไปนอนที่สปันที่อุทยานแห่งชาติ
นก เอ่อ ไม่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เรานอนที่นกขมิ้นก่อน
อ๋ออ๋อยังยังนอนที่สปันอยู่ยังไม่ถึงอุทยานแห่งชาติ
โอ้มาพร้อมกันสามคัน
โอเคนะครับโอเคนะครับเจอกันครับ
เนี่ยดูรถที่เขาลงมา มันจะลื่นนิดนึงต้องใช้
เดี๋ยวรถลงมาครับ
ต้องลดความเร็ว
เราต้องใช้เกียร์ต่ำ
อย่าใช้ความเร็วเยอะ โอเค เดี๋ยวจุด checkpoint ต่อไปนะคะ